พี่น้องสี่ตัว สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง นี่พามาหว่านแหอยู่แอ่งน้ำตกที่มันไหลมารวมอยู่ในแอ่งหินครับผม เขาเอิ้นอีหยังบ่พี่น้อง เอิ้นวัง เป็นวังพี่น้อง เป็นวัง แต่บ่ใหญ่นะครับผม หว่านโดยบ่าวซันพี่น้อง พู้นบ่าวซันอยู่พู้นพี่น้อง หว่านอยู่แอ่งนี่ครับนี่ วังหิน เป็นวังหินพี่น้อง บ่าวซันว่ามีปลาค่อว่าซั่น เดี๋ยวสิหว่านเบิ่งครับว่ามันสิได้ตัวใหญ่บ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นตัวบ่ เดี๋ยวไปจอบเบิ่งก่อนพี่น้อง
มันบ่อนอยู่แล้ว
โอ้ ฝูงลูกคอกอยู่พี้ซัน พี่ฝูงมันอยู่ลูกคอก
เออ แสดงว่าแม่มันอยู่นั่นล่ะ
แม่นบ่ ไม่เป็นลูกคอกพี่น้อง มีลูกคอกพร้อม
เอ้ย ลูกมันอยู่ไส
พี้อยู่พี้ อยู่หม่องหินพี้ ลูกคอกพี่น้อง ลูกคอก
เอาเลย งมนั่นล่ะ
น่าจะอยู่แถวนี้แหละมั้ง พี่น้องเห็นตัวอยู่เมื่อกี้หม่องหั้น ไปแล้ว พุ่น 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เดี๋ยว ผมหาแหก่อน
กลับมาแล้ว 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 เร็ว ทัน เร็ว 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 พุ่น มองใบไม้เหลืองๆ เห็นบ่ กุ้มนั่น กุ้มนั่นเลย กุ้มใบไม้เหลืองๆ อะนะ ปอดขึ้นเห็นบ่น่ะ เอาเลย มองหั้นละ
มันหมกอยู่นั่นบ่
เออ หมกอยู่หั้นละเมื่อกี้เนี่ย
ต้องให้ ต้องให้
หั้นละ มองกุ้มมองไง ปอดขึ้นเห็นบ่น่ะ หั้นละ ปอดนั่นละ เอ้ย นั่นละ มองหั้นละ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เราจะบ่สั้นงมหรอบ่ที่นี่
คือบ่ละลูก น้ำตื้นๆ มันสิหนีไป
เอ้ย มันคือแบบนี้นั่นแหละ มันอยู่หม่องใบไม้เหลืองเลยเมื่อกี้เนี่ย มันมองตีนตัวเมื่อกี้เนี่ย มองหันเลย เป็นจะได้บ่พี่น้องมันนี่ <laughs> เอาพี่น้องมีเป็นจะได้บ่
จักปะ
มองหันละมองขวบขึ้นเมื่อกี้เลย รุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น ฝีมือบ่ซ้อนสิเป็นยังไงบ่นี่ มันแล้วตนาละมองหันละ
บ่มีหยังจักตัว
มีหนูอยู่หันเลยเห็นอยู่เห็นกับตาเลย มันน่ะมองข้างหน้าเลยมอง มันล้อขานั่นแหละ ตอนนั้นแหละ
เฮ้ย
ยังล่ะ
เดี๋ยวน้ำเด้อ
รอหันละรอหันละ ตัวใหญ่เติบอยู่เด้
ไม่เจ็บแล้วเนาะ มันหลุดไปแค่นึงแล้วนี่มัน จะใส่ระบาด
อยู่แล้วท่านออกอยู่หันละอยู่ข้างหลังน่ะเห็นแล้วลองลองลอง เน็กตีนแหดีบ่ล่ะ
เห็นแล้ว
ในหินมันยังงมยากนิดหน่อยเด้ อยู่มันอยู่หันหลังบ่ไปใช่ดอก มันท่านออกดอกพอบ่เห็นมีแล้วกันออกเลย มันมองไปทางแถวๆขาซ้ายตัวตอนแรกอะ ฮึบฮึบ
เก็บไป
มันก็เจอบ่อยู่มันอยู่หันหลังบ่ไปใช่ดอก ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว
เป็นยังไง
อยู่บ่ไปใช่ดอกอยู่หันละ อีนี้บ่ได้ตัวอยู่หันละ
อยู่ตัวกันเด้อ
บ่ตัวอยู่หันละ ตัวเฮ็ดหยังต้องไป
บ่เห็นจ้ะ
ไปแถวตีนแหมั้งหรือเบิ่งรอตีนแหติล่ะ ต้องให้ถึงมือ
มันแม่นบ่ล่ะนี่
แม่น
เน็ตตีนดีแล้วเหรอเด็ก
อยู่มันอยู่หันละ
ตัวนี้ตัวเด้
ไง
บอกเครื่องโลกแล้ว ที่บ่มีเอาเดินมา มันขุดโม่หนีสิ
บ่มัน มันโตกันตรง มันแล่นดีคือหยังเด้อ
มันอาจจะดีจ้ะ ชอบมันเนาะ
เออ
ตะวันมาถืออยู่นะเป้าหมายอยู่นะ
อยู่
ถือคือเป็นตัว
โอ้ยเล็กตีแหผมช่วยลงลางตีแห โอ้ มันอยู่ไหนนี่
อันนี้ตัวมันก็ต้องมีติดตักมั่งละ นั่นนั่นนั่นได้แล้ว
จับเลยจับโอ้พี่น้องพี่น้องได้แล้วได้แล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้ย ม้วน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 เลยม้วนเลยไม่ตัวเดียว นี่เอ้ยเอ้ยหลุดละ
ว้า เอา
โอ้ยมือนั้นมันตัวใหญ่กว่านี้
เนี่ยตัวนี้เอา
บ่แม่น
ปล่อยที่ละปล่อยมันก็ปล่อยที่ละ
มันมีตัวใหญ่กว่านี้
เอา โอ้ยต้องให้ถึงมือเลย
มือนั้น
เดี๋ยวเราพี่น้องตัวนึงได้ละ
มือนั้นมันตัวใหญ่กว่านี้อีหลี
ตัวนี้อยู่เครื่องตัวนี้อยู่เครื่อง
โอ้อันนี้น้องมันตัวนี้ เอ้ยยังดียังได้เด้อ
ตัวไหนถึงมือเลยโอ้ยบ่าวสั้นอย่างวะ
บ่เห็นเนาะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่าวสั้นเนี่ย ปุ่นปุ่นไงบ่โซโดโซโด จักขีดเนี่ยจักขีดให้
2 ขีด
3 ขีดไปเลยหั่น
ตำปลาคอบาวสั้นนี่เลย
เงย ด้วยน้องเทิงตัวบักไงเลยไป
ไปซ่อมเบิ่งลุงไปซ่อมเบิ่งก่อน เอาแม่นๆเลย
เดี๋ยวไปเบิ่งน้องเทิงพี่น้อง
เอ้ยลุง มือนั้นมันตัวใหญ่กว่านี้เด้
ไปอีกแอ่งหนึ่งพี่น้อง ส่วนแอ่งนี้อยู่ข้างหน้าครับ เป็นแอ่ง ห้อยน้ำ ขังพี่น้องน้ำตกเป็นวังครับเป็นวังหิน นี่พี่น้องเห็นน้ำไผ่ยังมันนี่ครับเมื่อกี้วังหินนี่ ขึ้นบุ้ยเลย นี่มันพี่น้องมากิน ของก้อนหิน เดี๋ยวถามบอสั้นนะครับผม บอสั้นกำลังมา เอามาให้ลูกป่านี้ก่อนเล่นเนี่ย ลองขยับไปบอสั้นกัน
มันอยู่ใต้หินก้อนใหญ่นี่เด้
นี่ข้างๆเลยมองลุมเห็นบ่ลุมดำนิดหน่อย จวก โอ้นั่นละได้อยู่แต่ว่ามัน
เดี๋ยวจอน เอาว่ามันอยู่ก่อน
นั่นละอยู่ข้างก้อนหินน่ะ
นี่มันงม
โอ้ยงมเลยให้โชว์ให้บินเดียวเลยบัดนี้อ๋อ
โอ้น้ำเดือด แม่นบ่
แม่นแม่นอยู่หั่นละ
ตัวกันบ่
เห็นบ่มองลุมใส่มือตัวเลย
เดี๋ยว
เนี่ยมองหั่นละใส่มือลุมใส่มือข้างก้อนหินไง
เป็นทีมก่อนเป็นทีมก่อน
แล้วลุมตะนาเลย ลุมมันน่ะ
โอ้ได้กินย้อนบ่เนาะสั้นเอ้ย
จังว่านี่แหละ
ถือ
อยู่หลุมนั่นเลยเห็นบ่ไผขึ้นแล้วนั่นน่ะ
เห็นได้สิเอามันได้วะ
งมเลยเนาะ
มันอยู่ในหลืบนี่หินนี่แหม
เออ
ยกเอาสิ
เลือกบ่ โอ้ยถ้าบ่ค่ากิ่งเอาให้อยู่เด้เนี่ย ค่าส่งบ่
เอาไปใส่เลย
นี่ละวนๆน้ำหินนี่ละ เดี๋ยว พี่น้องเดี๋ยวหาวิธีตั้งกล้องใส่บอสันงมมันครับ นะเปียกก็เปียกวะ เฮ้ยบอสันมาหมกมือดิ เป็นยังไงอาการ อยู่บ่เป็นอยู่บ่
โจกรักกันด้วยเก็บรักกันมา
เดี๋ยว
ตัวยังตื่นนี้เนี่ย
ไม่หมด
เป็นโพงอยู่ใน
มันออกมาหรอ อุ้ยนั่นเหยียบเหยียบโอ้ยเหยียบเหยียบ
อยู่บ่อยู่บ่
เดี๋ยว
งม
เอ้าอยู่
จับ
พุ่น
โอ้ยไปไหนลูก
ไอ้พุ่นพุ่นพุ่น โอ้ตัวบักเงี้ยเลย
ไม่เอาไหม
เงินไหม
เล่งไว้เล่งไว้
โอ้ยเสียดายเด้อว่าตัวบักเงี้ยนี่
สางลุงสาง
เพราะว่ามันเข่าผมอยู่วะ
ฮะ
แม่นบ่มันบุยเมื่อกี้เนาะ
ได้แล้วลุง
ไหนละก้อนหินก้อนนานกับหินใหญ่ ขวมจากข้างล่างจะคงเทิงบ่ต้องขวมหลายปานใดดอก
เอานะ
เออ เป็นแต่คือบ่ล่ะ
มันก็ปวด เห็นแต่หางมันวะ ที่เอาจากไหนมันอยู่ในหินก้อนใหญ่
ถือหางกันบ่ เห็นอยู่แม่นบ่
เออ
แม่นบ่ เอาไม่แง่บ่ไม่แง่บ่
นึกว่าป่าหน่อย
หางใหญ่หรือหางน้อย
เฮ้ย นั่งเห็น
เดี๋ยวกำลังไปกำลังไป เห็นไงมันบ่เห็นบ่ เหยียบดินแห้งเหยียบดินแห้ง แม่นบ่บุแม่นบ่บุ
ไม่ ตัวใหญ่ดิ้นคุกคุกคุก
คือว่าติดตัวอยู่
ออกแล้ว งมบ่เห็น
บ่เห็นจ้อยพี่น้อง นอกไปใส่
เอาละ
ขอบเลยผมน่าจะขอบเลย
นี่บ่
แล้วนี้ต้องห้าม ไม่ได้หรอก
เดือดแล้ว
คือว่า
คือว่า
เฮ้ย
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 ม้วนเลยลุงม้วนเลย
ปลากระสงปลากระสง
สงสง
เฮ้ยปลาคอไว้หน่อยพี่น้องปลากระสงครับ
เออ
ผมอยู่ทางนี้ผมอยู่
ม้วนม้วนม้วน
ทางนี้หรือมึงเอาอยู่นี่ก่อน ทางนี้ก่อน
ตัวนั้นตัวใหญ่กว่านี้เด้ลุง
อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน อยู่นี่ก่อนสู้
ตัวนั้นใหญ่กว่านี้
ปลาคอนี่ก็ดีเลยปลาคอ ดำขึ้นเลยปลาคอ
ดูตัวมันดู
มันอยู่ข้างล่างผมเนี่ยสั้นที่อยู่ข้างล่างผมไหม
โอ้มันโอ้โห แต่กว่า มีได้บ่มีติ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันคอมมัน เพราะเขาเป็นข้อมองมันเป็น
เอา กินไป เก็บปลาก่อนมานี่
สู้นะสู้นะ
ปลาข้อน้อย
ปลากระสงปลากระสง ปลากระสงพี่น้องปลากระสงพี่น้องปลากระสงครับผม ตัวหนึ่งกับปลาคอตัวหนึ่ง กลับยังกลับแล้วเนาะ พอแล้ว สองตัวครับปลากระสงกับปลาคอ ได้ต้มหม้อใหญ่หมดเลยพี่น้อง ไปครับไปกลับบ้านพี่น้องกลับบ้าน ต้มกินไปกินต้มปลาครับผม ไปบอสันไปกลับบ้าน